สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้ฟังก์ชัน printf ในภาษา C กันนะครับ ขั้นตอนแรกต้องมีโปรแกรมที่สามารถเขียนภาษา C ได้ ที่ผมใช้คือ Fearless C IDE นะครับ กดเข้าไปเลย ต่อมาให้กด Start a new project และเลือก Win32 Console โปรแกรมอันนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไป แล้วก็อันนี้ตั้งไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ให้กดอันนี้ไปเลย กดโอเคนะครับ ตั้งไว้แล้วก็กด Ctrl N ครับ มันจะขึ้นมาที่หน้าใหม่ นี่ อันดับแรกเราต้องเขียน processor directive ก่อนนะครับ ที่เราใช้คือ sharp include แล้วก็ใช้ header file คือ standard input output อันนี้ ส่วนฟังก์ชันหลักของเราคือ main นี่ เอา main ฟังก์ชันย่อยนั้นจะต้องใช้ปีกาออกมาแล้วก็ปีกาปิดไปด้วย นี่ครับ แบบนี้ มาเริ่มเขียนฟังก์ชันย่อยกันเลยครับ printf อ้าว นี่ printf ครับ แล้วก็เปิดวงเล็บ 2 อัน ข้างในพิมพ์ double quote ไปก่อน 2 อัน แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราจะใช้แสดงขึ้นในโปรแกรมนะครับ ปิดท้ายด้วย semicolon แล้วเราก็ลองกด save ดู นี่กด save กด save ดูนะครับ อันนี้ของผมเคยทำมาแล้วรอบนึง ถ้า save ดูแล้วกด execute ได้ก็คือสำเร็จแล้วครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ของผมเป็น hello ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ละครับ